คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะไหมอยู่ที่รังสิตนครนายกคลอง3ค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะไหมบุกมาถึงที่นะคะเรียกว่าเป็นบ้านนะคะของแขกรับเชิญของเราเลยค่ะต้องขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์เลยนะคะเพราะทั้งสองท่านอยากให้คุณผู้ชมนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตอนนี้ค่ะและ search เลยนะคะว่าเพชรกล้าเว้นวรรคเด็กชายนำโชคนะคะเป็นเพจที่มีคนติดตามประมาณ1.4 ล้านเกือบๆ 1.5 ล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้โชคดีมากๆเพราะจะได้พูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านกันถึงที่เลยนะคะวันนี้ไหมมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยไหมจะได้เลขอะไรกลับไปหรือเปล่าแล้วไหมต้องบูชายังไงและประวัติความเป็นมายังไงทำไมนะคะเพชรกล้าหรือว่าน้องเพชรกล้านี่นะคะถึงมีคนให้ความสนใจเยอะแยะมากมายขนาดนี้วันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านรอไหมอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมตามไหมเข้ามาข้างในเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะไหมก็อยู่กับทั้งสองท่านค่ะซึ่งเป็นเจ้าของเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนั่นก็คืออาจารย์แบงค์และก็อาจารย์เดย์นั่นเองสวัสดีทั้งสองท่านเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมไหมเห็นแต่ในโลกโซเชียลวันนี้นะคะมีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์แล้วก็เจาะลึกจริงๆอาจารย์คะขออนุญาตถามก่อนเลยได้ไหมคะณตอนนี้เนี่ย น้องเพชรกล้าคือคนไหนเอ่ย
โอ้คนนี้ก็เพชรกล้า คนนี้ก็เพชรกล้า
ค่ะ
มีสองร่างสองหุ่นนี่
ถ้าเรียกให้ถูกต้องนี่เรียกว่าน้องเพชรกล้า
เป็นน้องเพชรกล้าเลย
ค่ะน้องเพชรกล้าคือใคร
น้องเพชรกล้าคือเด็กคนหนึ่งที่เป็นวิญญาณไปแล้ว นะครับที่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับหลายคนคิดว่าน้องเพชรกล้าเป็นลูกเทพเพราะเห็นตุ๊กตาเหมือนเอาตุ๊กตาลูกเทพมา
อ๋อ ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่นะ
แต่ถ้าตามเพจนี่คือไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือเป็นกุมารคนหนึ่งเท้าความวัน upon a time
เขาเป็นใคร อ๋อ
เมื่อแบบว่าโอ้16 ปีแห่งความหลังที่แล้ว
เดี๋ยวนะแสดงว่าอาจารย์แบงค์เป็นคนเจอน้องคนแร่กแล้วไปเจอได้ยังไง
ใช ฝัน พอดีฝันคือยืนปลายเท้าเลยนะ ฝันเห็นเด็กผู้ชายคนนี้3 คืนติด ฝันว่าพี่พาหนูมาอยู่ด้วย หนูจะให้พี่รวยๆ พี่ไปหาหนูครั้งคืนที่2เนี่ยบอกรายละเอียดแล้วให้ไปหาที่ไหน พอคืนที่3ฝันอีก
ค่ะ
หนูบอกแล้วไงหนูอยู่ตรงนี้ แล้วหุ่นหนูเนี่ย เป็นกุมารสีดำใส่เสื้อสีชมพูแล้วยืนถือถุงเงินถุงทองท่านี้เขาขึ้นมาเป็นภาพให้เห็นเลย
อ่าฮะ โอ้จริงเหรออาจารย์อืม
ผมก็เลยไปเลยวันที่4 เนาะก็บอกเอ๊ะน้องบอกว่าตรงข้ามพระล่วงเราจำได้ในความฝันนะเป็นพระล่วงก็เลยไปดูมันมีซอยที่มีร้านสังฆภัณฑ์เยอะจริงๆไปดูร้านแรกเลยไม่ได้เดินหลายร้านปรากฏว่าร้านแรกตกใจมากยืนอยู่หน้าร้านเลยหุ่นนี้แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมลักษณะเหมือนที่บอกแล้วเราเชื่อยังเราก็ยังไม่ได้เชื่อเราลองถามราคาก่อนเนาะไปถามราคาผมบอกว่าถ้าเกิดน้องมีจริงเนี่ยขอให้เราซื้อได้ปรากฏว่ายายเจ๊เจ้าของร้านที่เป็นจีนๆหน่อยก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
1,400 บอกลดได้ไหมเจ๊บอกลดไม่ได้
อืม
ผมบอกอ่ะถ้าเกิดน้องมีจริงตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งชื่อว่าเพชรกล้านะถ้าน้องมีจริงถ้าเด็กคนนั้นที่เข้าฝันผมมีจริงๆเดี๋ยวผมเดินไปกินหอยทอดที่องค์พระ
ค่ะ
<laughs> แล้วกลับมาอีกที
<laughs> ให้ได้กลับมาใหม่
ขอให้ เจ๊ยอมลดราคาให้ไม่ถึงพันได้ไหมบอกว่าเดินกลับมาใหม่ยายเจ๊ไม่อยู่ก็ไปเจอคนขายคนใหม่
อาจจะ อ่า แล้วอาจารย์
เป็นเด็กพม่ายายเจไม่อยู่แล้วที่คนจีนๆน่ะเด็กพม่าก็บอกว่า700 700
โอ้โหครึ่งหนึ่ง
เหลือ700แล้วก็รีบเอาเลยใส่กล่องมาเลยแล้วก็ไปเลยกลัวยายเจ๊เจ้าของร้านกลับมา
ค่ะ
เฮ้ยมันเราก็เชื่อเลยว่าน้องมีจริงๆนะก็เลยเริ่มเลี้ยงเลยแล้วพอไปถึงปุ๊บ แล้วก็ไม่รู้นะว่าเราไม่ได้เตรียมชื่อกุมารมาก่อนเพราะเราไม่เคยเลี้ยงแล้วจู่ๆชื่อเพชรกล้าก็ลอยขึ้นมาเหมือนเขาบอกว่าเขาชื่อเพชรกล้า
อืม ก็เลยกลายเป็นชื่อนี้มาตลอด
ชื่อเพชรกล้าเลยมีชื่อเดียวเลยไม่ได้มีให้พระตั้งให้ไม่ได้เลือกหลายชื่อชื่อนี้เลยตั้งแต่แล้ว
อ๋อก็คือเลี้ยงน้องก็คืออยู่ดูแลกันมา 16 ปี
ตั้งแต่ปี 47 2547ก็ ปีนี้ปี63ก็16 ปีเนาะ
ประมาณ16 ปีค่ะ
ถ้าปีหน้าก็ 17ปีพอดี
คุณผู้ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนที่ใหม่มาสัมภาษณ์อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะใหม่มีโอกาสได้มาเห็นบ้านของอาจารย์นะคะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้คือใหม่ได้ข้อมูลมาจากทีมงานเราเห็นความสวยงามเห็นความสำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ยมีร่ำรวยมีเงินทองคุณผู้ชมแต่ใครจะไปเชื่อล่ะคะคุณผู้ชมค่ะว่า ในอดีตที่ใหม่ทราบมาคือแบบทราบมาคร่าวๆคือไม่ได้สุขสบายคือลำบากมากถึงขั้นแบบลำบากมากถึงมากเหมือนในนิยายขนาดนั้นเลยอาจารย์
มันมีขึ้นแล้วก็มีลง
ทั้งสองท่านเลยไหมคะ
ใช่เราเคยพีคสุดเมื่อปี 2553 10 ปีที่ผ่านมาพีคสุดในเรื่องของตอนนั้นก็เลี้ยงน้องเพชรกล้าแล้วได้ออกรายการทีวีหลายหลายรายการพอเข้ามาสู่จำไม่ได้ว่าปีไหน
ค่ะ
<laughs> นะหลังจากนั้นอ่ะประมาณ 2-3 ปีนะครับอาจจะ5556 ชื่อเสียงที่เคยมีอะไรเงี้ยคนก็เริ่มลืมแล้วอาจารย์แบงค์เป็นใครนู่นนี่นั่นก็
ทำไมอาจารย์
คือมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแต่เรามาคิดตอนหลังเนี่ยมันเกี่ยวแต่ตอนที่เราลำบากอยู่เนี่ยเราไม่คิดเราเกี่ยวกับน้องเพชรกล้าเพราะมีครั้งหนึ่งเราย้ายบ้านแล้วมีการย้ายแล้วก็หุ่นแรกเนี่ย
ค่ะ
นะที่เราเลี้ยงมา 15-16 ปีเนี่ย
อืม
มีการใส่ท้ายรถมาแล้วใส่กล่องแพ็คไม่ดีทำให้แขนน้องเขา แตกมาหลุดอยู่ในเสื้อแล้วก็แกว่งได้คือหลุดแบบหลวมเลยอ่ะ
อืม โดยที่เราไม่รู้
โดยที่เราไม่รู้แล้วก็
อืม
มารู้ตอนที่มาตั้งทำไมแขนน้องโยกเอาแตกตอนขนย้ายบ้านแล้วเลยมีความเชื่อว่าน้องคงไม่อยู่ในหุ่นแล้วมั้งนะแล้วก็เอาหุ่นเนี่ยไปเทิร์นกับกองขยะหลังบ้านแต่ไม่ได้ทิ้งลงถังกับกองขยะเป็นของเก่าอ่ะอยู่หลังบ้านแล้วก็คว่ำหน้า นะคว่ำหน้าไว้ประมาณ 4-5 ปีและเป็นช่วงเวลา
ค่ะ
4-5 ปีที่ชีวิตดิ่งลงเหวตลอดมีรายได้ 3-4 แสนต่อเดือนเหลือหลักไม่ถึง 30,000 บางเดือนไม่ถึงหมื่นถ้าเป็นธรรมดาเคยรวยๆมาแล้วตกต่ำ
อืม
4-5 ปีนี่มันนานมากนะมันไม่ดีขึ้นสักที
ใช่ค่ะ อืม
ผมก็เลยบอกเพชรกล้ายังอยู่ไหม <laughs> ถ้ายังอยู่เดี๋ยวพี่ซื้อหุ่นให้แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มาบอกพี่หน่อยว่าน้องยังอยู่ถ้าน้องไม่อยู่แล้วพี่จะซื้อหุ่นให้ใครอยู่อะไรประมาณนี้ผมก็พูดกับน้องมีครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ อืมอืม
นะฮะเมื่อปี61นะอันนี้ใกล้ปีปัจจุบันละ2 ปี3
ค่ะ
ปีที่แล้ว
เมื่อไม่นานนะคะ
นะครับ ผมก็ประสบอุบัติเหตุล้มหน้าขมำเลยเอาแขนยันปุ๊บแขนร้าวข้างขวาร้าวทั้งแผงเลยต้องใส่เฝือก
เอ๊ะ อืม
ข้างขวา
ข้างเดียวกับน้องไหมคะ
ใช่ข้างเดียวกับน้องเพราะตอนแรกไม่ได้เอะใจนึกว่าไม่เกี่ยวกับน้องแต่ตอนล้มไปอ่ะพี่เดย์ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าไม่กล้าเคลื่อนย้ายไม่กล้าเคลื่อนย้ายร่าง
อืม ค่ะกลัวจะพลาดอืม
กลัวแบบแขนจะหักผมก็ดันตัวเองไม่ขึ้นดันตัวเองไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วเราก็คิดแมทว่าเอ้ยทำไมล้มท่าเดียวกับน้องที่เราเอาไปคว่ำหน้าไว้หลังบ้าน5 ปี
ค่ะ
4-5 ปีแล้วแขนข้างขวาเหมือนกัน เราก็เลยจำคำพูดได้ว่าถ้าเกิดน้องเพชรกล้ายังอยู่ให้มาบอกหรือทำอะไรก็ได้ให้พี่รู้ว่าน้องยังอยู่
โอ้ ค่ะ
แล้วต้องการหุ่นตัวใหม่เนี่ยน้องก็เลยใช้วิธีนี้
น้องเลยจำลองเหตุการณ์
<laughs> ว่า
<laughs> โอ้สุด
พอเข้าเฟือกเสร็จเดือนนึงอ่ะผมก็เลยไปบอกพี่เดย์พี่เดย์ไม่ได้แล้วนะน้องยังอยู่พี่
อืม ค่ะทีนี้ถามว่าเอ้ยอย่าง part ของอาจารย์เดย์คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้มีโอกาสสัมภาษณ์เจออาจารย์เดย์ครั้งแรกคือในงานรางวัลนะคะอาจารย์เดย์บอกว่าก่อนหน้านี้คือ
<laughs> ต้องไปหาซื้อหุ่นตัวใหม่ด่วนเลย
เป็นหนี้2 ล้าน
ครับ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะการเป็นหนี้2 ล้านเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะว่าเอ้ยฉันก็เป็น2 ล้านคงไม่ยากลำบากแต่เชื่อไหมว่าถ้าย้อนกลับไปลึกไปกว่านั้นคุณเดย์ได้ข่าวว่าถึงขั้นแบบลำบากถึงขั้นต้องไปขอข้าวคนอื่นทานอะไรอย่างงี้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงๆก็ใช่ครับผมคือด้วยว่าผมเนี่ยคุณแม่เป็นภารโรงเป็นนักการภารโรงอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็ ทุกครั้งเนี่ยเวลาแม่เลิกงานมาเนี่ยแม่ก็จะหยิบ แม่ก็จะมีกล้วยแขก
อืม
นะครับไม่กี่ชิ้นผลไม้ไม่กี่ชิ้นนะครับ
ค่ะ
ลูกชิ้นไม่กี่ไม้เอามาให้เรากินในใจผมตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ทำไมเราจนอย่างนี้วะ
อืม
ทำไมเราลำบากแบบนี้ ถ้าเลือกเกิดได้อะ เราไม่อยากเกิดมาจน
อืม
เราไม่อยากลำบากเราอยากไปเที่ยวเล่นอยากไปเล่นเกมแบบเพื่อนๆเขา แต่ผมก็คิดได้ ต้องขอบคุณความคิดดีๆ ที่มีมาผมก็คิดว่าถ้าแม่เลือกเกิดได้แม่ก็คงไม่อยากเป็นภารโรงเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แม่ก็คงไม่อยากลำบาก แม่ไม่คงไม่อยากให้ลูกลำบาก เมื่อคิดได้ดังนั้นน่ะ ผมก็ทำทุกอย่างเลยนะครับที่ จะเป็นรายได้จะเป็นเงินเพื่อวิ่งหนีความจนเพื่อวิ่งหนีความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพื่อ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับคือไม่อยากจนเพราะว่าความจนมันเจ็บความจนมันทำให้เราร้องไห้ครับ
อืม อืมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็เห็นภาพของความสำเร็จที่ชัดเจนอย่างนี้นับจากนี้ไปจะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ทั้งอาจารย์เดย์แล้วก็อาจารย์แบงค์เนี่ยนะคะประสบพบเจอจนทำให้ชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยนะคะเปลี่ยนชีวิตพลิกและดีขึ้นมาอาจารย์พูดได้เลยไหมว่าส่วนตัวนี่คือมาจากน้องเพชรกล้าเลย
ใช่ครับ 100% เต็มปากเต็มคำ มาจากน้องเพชรกล้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อแบบนี้
อืม
นะครับหลังจากที่ผมได้เจอน้องเพชรกล้านะครับและดูแลน้องเพชรกล้ามาเนี่ยแน่นอนครับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งผมเชื่อตรงที่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรากราบไหว้สิ่งที่เรามองไม่เห็น
อืม
เขาจะได้ให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น เหมือนที่ผม เป็นหนี้ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตจะได้ขับรถเบนซ์เชื่อไหมครับ2
อืม
ปีให้หลัง นะครับน้องเพชรกล้าให้ผมแบบ เป็นตามที่ผมปรารถนาที่ผมต้องการเลยคือ3แฉกสีขาวคือรถเบนซ์สีขาวและซื้อด้วยเงินสดนะครับจากคนไม่เคยมีบ้าน
อืม ค่ะ อืม
ก็ซื้อบ้านให้แม่ด้วยเงินสดผมไม่รู้จะบอกว่าอะไรแต่ว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่
อืม
ยืนยันนะครับว่าผมบูชาสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เป็นวิญญาณและผมได้เห็นในสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นแล้วจริงๆครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมทราบอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ยังย้ำนะคะว่าเราเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงคือจะบอกว่า
อืม
เพชรกล้าเด็กชายนำโชคเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีเห็นตั้งแต่แบบ ถูกลอตเตอรี่บ้างเป็นการแบบดีใจแบบชัดเจนมากคุณผู้ชมคือการที่ถูกมาแล้วรางวัลอยู่ในมือเราอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถามนิดนึงว่าส่วนตัวสิ่งที่น้องแสดงให้เรารู้แบบชัดเจนออกมาเนี่ยค่ะนอกจากมีการกระโดดบนเตียงที่เราสัมผัสได้แล้วคนอื่นได้ยินมีอะไรบ้างอาจารย์
ใช่ โอ้เยอะแยะเลยอย่างหุ่นเนี้ยมาวันแรกเนี่ยที่ซื้อแทนหุ่นเก่าที่แขนหักไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็แสดงปาฏิหาริย์เลยตั้งแต่อัญเชิญมาคืนแรก เรามีการแบบให้น้องย้ายร่างจากหุ่นเก่านะมาอยู่หุ่นใหม่ผมปักธูปปุ๊บ
อืม
เหมือนในหนังผีเลย
อาอาจารย์
หมาหอนเกลียวท้ายซอยยันหัวซอยยันท้ายซอยหอนรับอยู่ที่นี่แล้วบ้านหลังนี้แล้วก็ปักธูปปุ๊บแล้วไฟดับพรึบหมาหอน
ตอนนั้นอยู่ที่นี่ไหมคะ อืม ค่ะ
เห่าหอนกันรับอย่างเงี้ยคือแบบอ้าว ดับโดยที่แบบไม่มีฝนตกไม่ได้ฟ้าร้องไม่ได้อะไรจู่ๆก็ดับ นะก็เลยไม่มีสาเหตุก็เลยแบบว่า นั่นแหละเป็นปาฏิหาริย์อันแรกเลยที่ทำให้เราเชื่อแล้วพีคไปกว่านั้นนะครับ เสียง ก็ดักจับได้เป็นเสียงเด็กพูดเลย
อืม ค่ะ
ผัดหมูก่อนอยากรู้ไหมครับว่านี้ผัดอะไรนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าผัดอะไร
อืม
นะก็เสียงแรกที่ผมซื้ออุปกรณ์นั้นไม่รู้อุปกรณ์อยู่ไหนละนะ
ค่ะ
ขอนิดนึง ก็เครื่องนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ตอนแรกนึกว่าโดนฝรั่งหลอกขายมาซื้อจากอเมริกาสั่งมาตั้ง 5-6 หมื่นครึ่งแสนนะรวมค่าส่งรวมค่าภาษีแล้วใช่ก็ดักจับฟังเสียงวิญญาณผมก็เอามาจอดตรงเนี้ยน้องเพชรกล้า
อืม อ๋อ เครื่องนี้เหรอคะ
น้องเพชรกล้าอยู่ไหมลูกน้องเพชรกล้าได้ยินเสียงพี่ไหมอันเนี้ยเพลินมันพังแล้วปีนึงแล้วนะครับแบตหมดหรือพังก็ไม่รู้ปรากฏว่าเสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงเด็กผู้ชายพูดครับ ตอบได้ไหม
ทีนี้อาจารย์คะหมายถามหน่อยอย่างโอเคน้องเพชรกล้าอย่างเงี้ย
นะครับ
สมมติอะหมายอยากมีอะถ้าพูดจากใจเลยแต่หมายไม่สามารถที่จะแบบ ดูแลน้องเพชรกล้าได้หรือแบบมาเอาน้องเพชรกล้าไปอยู่กับเราได้หมายเชื่อว่าคือของแบบนี้มันต้องเลือกที่จะอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ใช่ใช่
อาจารย์แล้วอย่างเงี้ยกระซิบไหนๆก็มาแล้วคุณผู้ชมทุกอย่างมันก็ต้องมีเครื่องรางของขลังอาจารย์คะ
<laughs>
มีอะไรที่แบบอยากจะแบบบูชานี้คะมีอะไรที่แบบแนะนำไหม
เอาด้านไหนด้านไหนด้านเงินโชค
หลักๆนะครับ
อะไรอย่างเงี้
ลาภ
หลักๆที่เสริม
ยเงินทองอือฮะ
เรื่องของเงินทองและโชคลาภนะที่ผม
ค่ะ
มีประจำติดตัวก็คือนี่ครับว่านเล็บครุฑครับหรือว่านจับเงินจับทองนะครับ
อะไรอาจารย์
ซึ่งสามารถที่จะไปดูที่เพจของเราได้นะครั่บ
ใช
ค่ะ
search ว่าเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคคนติดตาม1,400,000
ค่ะ
คนนะครับเพราะว่าเพจปลอมก็มีนะครับผม
ต้อง 1,400,000
ใครอยากได้ฟรีใครอยากได้ฟรีก็มีกิจกรรมในเพจนะ
ใช่
อาจารย์แจกช่วงไหนยัง
ใช่
มีอุ้ยเดี๋ยวนี้หลังๆแจกทุกวันเลยต้อง
ไงคะ อ๋อ
ช่วงบ่ายๆ
ติดตามแจกทุกวันเลยช่วงบ่ายๆต้องเล่นเกม
ครับผม
ค่ะและสิ่งหนึ่งนะคะที่เราทุกคนเห็นได้ชัดเจนเลยคือน้องเพชรกล้านี่นะคะจะให้
ใช่
เรื่องของโชคลาภเรื่องของตัวเลขอาจารย์เวลาอาจารย์อยากรู้ว่าในการที่น้องจะสื่อสารออกมาเป็นตัวเลขน้องมายังไง
โอ้ย นี่ไงอันนี้เลยเป็นกงล้อมหาสมบัติ
อืม
กงล้อมหัศจรรย์กงล้อมหาเศรษฐี
คือยังไงคะอาจารย์
เออ
ก็หมุนแต่เราไม่หมุนในรายการนะ
อ่ะไม่หมุนไม่หมุนโอเค
เราจะนัดน้องหมุนวันที่ 11 12 ประมาณบ่ายๆเนาะบ่าย 2บ่าย3
อ๋อ
ผม
แต่ว่าน้องให้สมมติว่าผมหมุนไปอย่างเงี้ย
อ่า
หมุนไปน้องออกอะไรออกอะไรเนี่ยผมก็จะหมุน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 แต่จะหมุน2ลูกคือหมุน2วันวันละลูกแล้วเอา2ลูกเนี่ยมาตีความเป็นเลข เพชรกล้าเลขท้าย2ตัวแล้วนะตรงๆแม่นๆเลยนะ ให้เขาหมุนออกมาเป็นเลขหนูนะ เป็นปิงปองตามเลขนี้เลยนะเพชรกล้ามาแล้วมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้นเพชรกล้าทำได้เพชรกล้าเก่งนะไม่กรีดไม่ได้แล้วนะคนถักอยากถูกหวยลูก
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่
มาแล้วตื่นเต้นจังเลยเพชรกล้าให้โชคผู้คนด้วยนะเพชรกล้าทำได้เพชรกล้าสู้ๆ
11 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 เลขที่ออก
สุดท้ายแล้วนะคะขอให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะฝากถึงเพจน้องเพชรกล้าหน่อยค่ะ
ก็ติดตามกันเยอะๆนะครับก็อยากให้ทุกคนคว้าโชคได้แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ว่าจะคว้าโชคได้ทุกคนก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะเพจจริงนะครับ
ค่ะ
มีคนติดตาม1 ล้านเกือบ500,000 คนแล้วนะกดไลค์มากกว่า1 ล้านคนแล้วนะครับก็เพชรกล้าเด็กชายนำโชคฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เดย์ค่ะ
ครับ ส่วนสำหรับผมนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของโชคลาภนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องทำมาหากินด้วยตามสัมมาอาชีพของเรา
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำบุญหมั่นทำบุญเพราะว่าอย่าถามหาโชคลาภครับถ้าเราไม่เคยสร้างบุญบารมี นี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่เสมอนะครับก็ล่าสุดก็ไปถวายที่ดินมาก็ด้วยเงินสดของตัวเอง1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อบุญกับเพื่อนๆญาติธรรมก็ได้มา1,900,000 กว่าบาทก็ถวายที่ดินให้กับวัดป่า5พระองค์นะครับเพราะว่าอยากจะช่วยหลวงพ่อให้ได้ที่ดินสร้างโบสถ์เร็วๆนี่แหละครับก็คือหมั่นสร้างบุญบารมีนะครับแล้วเดี๋ยวโชคลาภเนี่ยจะมีมาเอง
ใช่แล้ว
ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งอาจารย์เดย์และอาจารย์แบงค์มากๆนะคะขอบคุณทั้งสองท่านจริงๆค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณรายการ
ยิน
ะ
ด้วยครับผม
ดีมากครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ใหม่ทำรายการแบบ happy และมีความสุขมากๆนะคะยังไงอย่าลืมนะคะจบรายการตามไปได้ที่เพจเพชรกล้า เด็กชายนำโชคได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมวันจันทร์หน้าเราจะกลับมาเจอกันที่เดิมเวลาเดิมนะคะ 11:05 น.โดยประมาณทางทีวี5 HD1 กดหมายเลข1วันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ